เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ขอเชิญร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เสริมสิริความเป็นอุดมมงคลในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันที่ 31 ธันวาคม 2566 ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งส่งท้ายปีเก่า ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ตั้งแต่เวลา 6:30 น.เป็นต้นไป พร้อมรับแจกข้าวสารปฏิทินปีใหม่ จากนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี วันที่ 1 มกราคม 2567 รับรุ่งอรุณแห่งความสุขกับการต้อนรับศักราชใหม่ ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระภิกษุสงฆ์ณเทวสถานปรางแขก อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ตั้งแต่เวลา 6:30 น.เป็นต้นไป พร้อมรับพรปีใหม่จากนายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี รับแจกข้าวสารปฏิทินปีใหม่ และของขวัญปีใหม่อีกมากมาย จากนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี อย่าลืมมาร่วมอิ่มบุญอิ่มใจส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับเทศบาลเมืองลพบุรีนะครับ
โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในวันสำคัญของชาติวันขึ้นปีใหม่ พร้อมกันนี้ทางคณะผู้บริหารร่วมอวยพรปีใหม่ ให้คณะครูนักเรียน และแจกขนมเป็นของขวัญวันขึ้นปีใหม่ ให้แก่นักเรียนทุกคนค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางมรกตจันทรารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นำคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนในทุกสายชั้น ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โดยนางมรกตจันทรารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เจ้าหน้าที่อาราธนาศีล พระสงฆ์ให้ศีล จากนั้นนางมรกตจันทรารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้นำคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนในทุกสายชั้น ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสาร อาหารแห้ง เนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โดยนางมรกตจันทรารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่า กิจกรรมในครั้งนี้ ทางโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการเสริมสร้างความเป็นสิริมงคล ให้แก่คณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนในทุกสายชั้น การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่ออนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมไทย ที่เวลามีประเพณีหรือวันสำคัญต่างๆ มักจะทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล ทำให้เด็กมีจิตใจอ่อนโยน อีกทั้งต้องการปลูกฝังเด็กเยาวชนให้ทำบุญตักบาตรกันให้มากขึ้น ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งในการทำความดี และทำให้เด็กมีจิตใจเสียสละ โดยทางโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดให้มีการทำบุญตักบาตรเช่นนี้ทุกปี เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่ โอกาสนี้นางมรกตจันทรารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้กล่าวอวยพรปีใหม่ให้แก่คณะครูนักเรียน และได้มอบขนมให้แก่นักเรียนทุกคน เพื่อเป็นของขวัญวันขึ้นปีใหม่ด้วยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ด้วยดีเสมอมาค่ะ และในโอกาสนี้พวกเราทีมงานรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่าน มีความสุขกายสบายใจ ปราศจากโรคภัยทั้งปวง เงินทองไหลมาเทมาคิดหวังสิ่งใด ขอให้สมความปรารถนาทุกประการค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ